สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ theTabbiesworld Channel ค่ะสำหรับวิดีโอนี้นะคะจะมาบอกวิธีลบ Power by Shopify ออกจากเว็บไซต์เรานะคะ ให้ดูก่อนว่ามันอยู่ตรงไหน ก็อันนี้เป็นหน้าเว็บไซต์นะคะ เลื่อนลงไปล่างสุดทุกคนจะเห็นว่ามันมี Power by Shopify อยู่ตรงนี้ สำหรับบางธีมนะอยู่ตรงนี้ บางธีมอาจจะอยู่ข้างล่างตรงนี้นะคะ ก็คือเนี่ยหลายคนน่ะรู้สึกว่าพอมีคำว่า Power by Shopify อยู่อะแล้วรู้สึกแบบเว็บเราดูไม่ professional อะไรอย่างเงี้ย ก็อยากจะลบออกนะคะ ก็ได้ก็ไม่มีปัญหาลบออกก็โอเค แต่ในส่วนตัวทับทิมนะ รู้สึกแบบก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรว่าจะมีคำว่า Shopify หรือไม่มี แต่ว่าถ้าเอาออกก็โอเคแหละดู professional มากกว่านะคะ เพราะฉะนั้นวิดีโอวันนี้เนี่ยก็จะมาสอนวิธีลบค่ะ ซึ่งมันง่ายมากๆนะคะ โอเค ไปที่ Shopify Admin ค่ะ ในหน้า Shopify Admin นะคะ ตรง Online Store แล้วก็ธีมตรงนี้นะคะ ตรงนี้ถ้าใครใช้ธีมฟรีอยู่อะ คิดว่ามีทุกธีม เกือบทุกธีมเลย อ่ะ ให้ทุกคนมาที่ Action ตรงนี้นะคะ คลิก แล้วก็คลิก Edit Code ค่ะ ในหน้า Edit Code นะคะ จะเป็นโค้ดทั้งหลายที่เกี่ยวกับธีมของเรานั่นเองค่ะ ให้ทุกคนเลื่อนลงมานะคะ ไปดูที่ Section นะคะ คลิกเลย แล้วก็มองหาคำว่า Footer ค่ะ คลิกเลยนะคะ ก็จะได้โค้ดที่เกี่ยวกับ Footer ขึ้นมา เคยสอนเอาไว้แล้วเนาะ Footer ก็คือส่วนล่างสุดของเว็บไซต์ตรงนี้นั่นเอง ก็ตรงนี้จะเห็นว่ามีคำว่า สองพันยี่สิบ แล้วก็ชื่อร้านนะคะ แล้วก็ Power by Shopify แล้วก็ Payment Account เนาะ อ่ะ กลับมาดูที่โค้ดนะคะ ให้ทุกคนคลิก อ่ะ อ่า กด Control F นะคะ Control กับ F มันจะมีปุ่ม ช่องให้ Search ขึ้นมานะคะ ให้พิมพ์คำว่า power พอคำว่า power ปุ๊บ คลิกปุ่มนี้นะคะ ปุ่มลง คือหาไปเรื่อยๆแหละว่ามันมี power อยู่ตรงไหนบ้าง power by link มีอีกไหม ก็ไม่มี มีสองคำนะคะ power by link เนี่ยค่ะ บรรทัดนี้นะคะ มันก็คือ เอ่อ ในส่วนของตรงนี้ของเรานั่นเอง เพราะฉะนั้นเราอยากจะเอา power by Shopify ออกใช่ไหม เราก็จัดการลบตรงนี้ออกนะคะ เห็นไหม ให้มันเหลือแค่ไอตัวเครื่องหมายปีกกาที่มันเป็นสามเหลี่ยม แบบนี้ก็พอ เราก็เซฟค่ะ พอเซฟเรียบร้อยนะคะ กลับมาที่หน้าเว็บไซต์ของเรานะคะ แล้วก็ refresh นะคะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ เห็นไหมว่าหายไปแล้วนะคะ ง่ายมากเลยถูกไหม เพราะฉะนั้นใครที่รู้สึกว่าถ้ามีคำว่า Shopify อยู่แล้วมันแบบดูไม่ professional ก็ลบออกได้นะคะ ไม่มีปัญหาอะไร ก็วิดีโอนี้ก็มีเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่วิดีโอถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ